จำสีใครได้5อันก่อนชนะพี่บอลเปิดก่อน
ส้ม
ส้ม <laughs> หูเหลือง ป้าไม่ใช่ครับพี่น้อง หูแดง
โอ้ยไม่ตรงสักสี
อุ้ยอันนี้อันไหนอันนี้ปะปึ้งกระเดิงกระเดิง1อันได้เล่นต่อ เมื่อกี้เธอเปิดสีเหลืองปะ โอ้ย2อันแล้วครับ
ลบสี
ส้ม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 นี่แล้วกันปึ้งอุ้ยแดง โอ้โห
ม่วง เฮ้ย
ม่วงปึ้ง3 อัน
จำเก่งนะ
เขียว
ยังไม่ออก
ยังไม่ออกเหรออันนี้แล้วกันส้ม อุ้ยแดงเมื่อกี้ฉันเปิดไปปะ
เอ้า
อ้าว แดงเมื่อกี้ฉันเปิดแดงสักอันหนึ่งอันนี้เปล่าอุ้ยพี่น้อง4อันแล้วครับ เฮ้ยน้ำเงินเหรออันนี้แล้วกันปึ้งไม่ใช่
อ่า
เอ้ยไป อุ้ยน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน เหลืองมาก็ปิดเกม แดง อันไหนดีอ่ะอันนี้แล้วกันปึ้งไม่ใช่ อุ้ยโอ้
sorry เนาะสามจ้ะ เอ้า
เอ้าคุณพี่จำไม่ได้เหรอ เขียว ปึ้งไม่ใช่
เอ้า
ไม่ใช่ ส้มเมื่อกี้ฉันเปิดส้มไปอันนี้ป่ะปึ้งอ่ะไม่ใช่
ฟ้า
เงิน
เอ้า
อ้าว ตะเดิงตะเดิง5อันพี่โบชนะจ้า
ลมเสีย